ค่ะเพื่อนๆทุกคนปลาตกมาแล้วนะคะ ทีนี้ก็จะมาทอดกินกันค่ะ แล้วก็จะทำไส้กรอกกินด้วยค่ะ น้องๆก็ชอบกินไส้กรอกกันนะคะ
แกะเลยค่ะ
เดี๋ยวมารอนะคะว่าถ้าทำเสร็จแล้วจะอร่อยขนาดไหนนะคะ
ทอดเลยนะคะ
อันนั้นน่ะใส่พริกหมด
ไม่ พอเดี๋ยวมันเผ็ดเกินไม่อร่อย
ไม่เผ็ดอยู่แล้วเพราะว่ามันมันเราแค่ตกแบบ
พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
จ้าหมดตั้งแต่ซื้อไส้กรอกมา
ให้มันเข้ากันนะคะ
มีแซ่บทำนี่ก่อน มีแซ่บ
โอ้แซ่บเด้อพี่น้อง
แซ่บไรเดอร์
ในใน YouTube อ่ะ
ปลาที่ไปตกมาเมื่อกี้นะคะ ทอดแห้งแล้วค่ะ
ปลาตัวใหญ่
ทอดแบบกรอบๆนะคะ คือที่กินปลาตัวเล็กๆเนี่ยคือแบบว่า ชอบกินแบบทอดกรอบๆนะคะ กินอย่างนี้เลยนะคะ นี่ก็จะกินด้วยกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ กับข้าวที่ทำที่เหลือนะคะ
อื ม ต้องอร่อยแน่เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์
ค่ะ
กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ